สวัสดีครับ เอฟ ซี โอ๊ตรถมือสองทุกท่านเลยนะครับผมโอ๊ตรถมือสอง by เพชรยนต์นะครับวันนี้มาอัปเดตสต็อกในส่วนของตัวรถเจ็ดที่นั่งรถ พี พี วี กันบ้างดีกว่า ว่าตอนนี้ ของโอ๊ตรถมือสองเนี่ยมีรุ่นไหนอยู่บ้างนะครับเดี๋ยววันนี้พาดูกันจุๆเลยนะรถเยอะมากนะครับใครที่กำลังมองหานะหรือสนใจรถรุ่นไหนนะครับเบอร์ด้านล่างโทรหาผมได้เลย ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะครับเบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยถ้าจะนัดกันเข้ามาดูรถนะครับเดี๋ยวผมเริ่มกันที่คันแรกนี้ก่อนเลยนะครับเป็น Toyota Fortuner นะนี่จอดอยู่ตรงนี้สองคันนะสีบรอนซ์กับสีดำนะครับคันแรกนะครับทะเบียนเจ็ดศูนย์หกห้านะครับคันนี้เป็นตัวรุ่น สองจุดแปด นะครับนี่เลยนะ สองจุดแปด Sigma โฟร์ นะคันนี้ปี สิบแปด ครับราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตีกลมๆก็ เก้าแสน นะครับคันนี้ค่าค่างวดจะไม่สูงมากนะครับราคา เก้าแสน คันนี้ค่างวดจะอยู่ประมาณสัก เริ่มต้น หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับแปดสิบสี่งวดได้เรทดอกเบี้ยพิเศษนะครับส่วนคันต่อมาคันนี้เลยนะสีดำคันนี้ก็ปี สิบเก้า เหมือนกันนะครับเป็นตัว สองจุดสี่ ขับสอง ปี สิบเก้า ครับคันนี้ราคาราคาดีนะครับราคาถูกกว่าคันอื่นเลยนะอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้จะได้อะไรมานะครับเพิ่มเติมคือเจ้าของเดิมเนี่ยคันนี้จะใส่ตัวกระจังหน้านะจะมีคำว่า ที อาร์ ดี มานะครับแล้วก็ตกแต่งตัว ชายกันชนด้านล่างนะจะมีลิ้นสเกิร์ตนะครับแล้วก็ล้อแม็กลวดลาย ที อาร์ ดี นะนี่ล้อแม็กลวดลาย ที อาร์ ดี อันนี้ใส่มาให้แม็กขอบสิบแปดนะครับดิสเบรกสี่ล้อนะตัวรุ่นขับสอง นะครับสำหรับคันนี้นะเป็นตัวรุ่นขับสองก็จะเป็นภายในแบบเป็นสีน้ำตาลนะเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าแต่ได้พรมเข้ารูปนะครับเป็นสีเป็นสีครีมนะครับคันนี้สวยมาก คันนี้สวยราคาดีนะครับ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ตีไปกลมๆก็ เก้าแสนสองหมื่น นี่เลยนะครับหน้าเดิมท้ายเดิม การันตีเลยนะครับ เก้าแสนสองหมื่น คันนี้ค่างวดก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน ปลายๆ นะ หนึ่งหมื่นหกพัน ปลายๆ หมื่นหก หมื่นเจ็ดพัน นะครับจะอยู่ประมาณนี้นะด้วยเรทฟรีดาวน์นะครับนี่ปี สิบเก้า ไมล์แสนหนึ่ง นะครับคันที่สองนี้นะส่วนคันที่สามนะครับนี่คันที่สามตัวรุ่น ที อาร์ ดี เหลืออยู่คันเดียวนะครับก่อนหน้านี้มีเข้ามา สี่ห้า คัน ตอนนี้เหลือคันเดียวทะเบียน สองหนึ่งศูนย์ห้า นะครับเป็นตัว สองจุดแปด Sigma โฟร์ ที อาร์ ดี ปี สิบเก้า คันนี้รถมือเดียวนะครับรถมือเดียวมาเลยคันนี้ล้อแม็กยี่สิบลาย ที อาร์ ดี นะครับแล้วก็คันนี้จะได้โช้ค ตัวสปริงเนี่ยจะเป็นสีแดง นะครับ อันนี้คือเดิมเลยนะราคาล้านหนึ่งนะครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท นะครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทคันนี้ได้รถมือเดียวเลขไมล์ก็ แปดหมื่นกิโลนะครับ ผมให้ดูนะครับนี่ไมล์ แปดหมื่นห้าพัน ภายในสวยมากนะครับคันนี้ยอดจัดตัวรถเนี่ยต้องบอกเลยว่าได้เต็มๆได้เต็มสูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยอดจัดสูงมากสำหรับที่ที่ร้านนะครับ นะสวยๆเลย นะครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทนะครับสำหรับตัว ที อาร์ ดี ปี สิบแปด คันนี้ นะ ส่วนคันที่จอดอยู่ตรงนู้นรอปล่อยแล้ว ที อาร์ ดี ปี สิบแปด นะครับเหลือ สิบเก้า เมื่อกี้พูดปีผิดขออภัยปี สิบเก้า คันนี้นะครับ แล้วก็คันนี้ นะทะเบียน สามหนึ่งหนึ่งสอง นะครับตัวโฉมหน้าปาโด นะสีขาว คันนี้เป็นตัวรุ่น สองจุดสี่ วี นะครับไมล์ ห้าหมื่น โลราคา เก้าสี่เก้า เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับคันนี้นะค่างวดเบาๆนะก็อยู่ประมาณสัก หมื่นเจ็ด หมื่นแปด พัน นะครับคือ Fortuner นะครับด้วยค่างวดด้วยเรทเรทราคาเนี่ยมันทำให้ค่างวดมันไม่ต่างกันมากนะครับมันจะแรงอยู่ประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด นะค่างวด นะครับเนี่ยตอนนี้เรามีรถใหม่ๆทั้งนั้นเลยสวยๆยอดจัดล้นนะครับลูกค้าบางท่านที่ไม่มีเครดิตนะครับรับดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้า เหมือนลูกค้าที่มีเครดิตเลยอันนี้เงื่อนไขเฉพาะที่เพชรยนต์ นะอ่ะมาดูกันต่อนะครับ คันนี้ Isuzu Mu X นะครับทะเบียน สี่ศูนย์สามเก้า นะครับเป็นตัว สามจุดศูนย์ Navy นะปี สิบแปด ไมล์แสนโลราคา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้ก็เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะครับ นี่เลยนะภายใน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ได้จอ Air Auto นะครับเกียร์ออโต้แล้วก็เบาะหนังปรับไฟฟ้า เป็นโทนสีเบจ นะครับคันนี้ได้ภายในเป็นโทนสีเบจ ใครที่ชอบภายในที่เป็นโทนสีเบจนะครับรถมีเข้ามาแล้วนะสำหรับคันนี้นะครับถ้าชื่นชอบนะหรือจะเป็นคันนี้ก็ปี สิบเก้า เหมือนกัน คันนี้ปี สิบเก้า ทะเบียน ห้าเจ็ดหนึ่งสอง อันนี้ยังไม่ติดจอง นะคันนี้ก็ยังไม่ติดจองนะครับเป็นสีดำ สองจุดแปด ขับสี่นะครับไมล์แสนสองราคา เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ก็สวยนะ ถ้าใครที่ชอบภายในจะเป็นโทนสีเบจเบาะสีเบจพวกนี้นะครับนี่ตัวท็อป สองจุดแปด ของ Fortuner นะครับ ตัวเบาะเขาจะเป็นเบาะลาย จะเป็นโทนสีเอ่อเบจสีครีมชามัว นะครับสวยนะครับคันนี้ นะเก้าเจ็ดเก้าครับนะ เก้าเจ็ดเก้าคันนี้น่าจะอยู่ประมาณสัก หมื่นแปด หมื่นแปด เกือบเกือบ หมื่นเก้า พัน นะแล้วก็คันนี้ก็ไมล์น้อยอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้ไมล์แค่ หกหมื่น สำหรับ สองจุดสี่ Sigma โฟร์ สีเทาดำทะเบียนคันนี้ สามหกสองหนึ่ง นะครับ สามหกสองหนึ่ง คันนี้ ราคานะครับคันนี้ราคาไม่แพงนะ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เก้าแสนสี่หมื่น นะตีกลมๆ เก้าแสนห้าหมื่น เดี๋ยวผมให้ดูเลขไมล์สำหรับสีเทาดำคันนี้ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่น นะครับ หกหมื่นสองพัน หกหมื่นสองพัน นะครับ ภายในจะเป็นโทนสีน้ำตาล สำหรับตัวรุ่น สองจุดสี่ นี่เลยนะครับ ได้พรมเข้ารูปเป็นลาย diamond cut นะหน้าเดิมท้ายเดิมมาเลยนะสำหรับคันนี้นะครับ หน้าเดิมท้ายเดิม ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะ รถทุกคันจัดยอดฟรีดาวน์ได้เลย มีไฟแนนซ์เซ็นทั้งในกรุงเทพ และก็เซ็นที่ต่างจังหวัดนะครับ รวมไปถึงนะครับ มีส่งรถสไลด์ให้ด้วยนะ ลูกค้าที่กำลังมองหานะ รถเจ็ดที่นั่ง รถครอบครัว หรือกำลังตัดสินใจมองหารถนะ ดูคลิปนี้แล้วนะครับ สนใจคันไหนโทรหาผมได้เลยนะ โอรถมือสอง by เพชรยนต์นะครับ นัดดูรถได้นะครับ หรือจะเป็น Innova ตัว สองจุดแปด นะครับ Innova Crysta สีดำยังไม่ติดจองนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่น อ่ะ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคาเดิม หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ลดไป ห้าหมื่น นะ ลดไป ห้าหมื่น นะครับ จากหน้าป้ายเหลือ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ค่างวดนะครับ จะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท โดยประมาณนะ นี่เลยนะครับ Innova Crysta ภายในสวยๆ น่าใช้นะครับ เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลเลยสำหรับคันนี้ Innova Crysta นะ หน้าเดิมท้ายเดิมการันตีอยู่แล้ว สองจุดแปด จี นะครับ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์มาให้ด้วย ใครที่หารถเจ็ดที่นั่งแบบว่าราคาแบบไม่ได้แบบจะเอาสูงมากนะครับ ที่หาแบบราคาแบบไม่ต้องถึง เก้าแสน อะไรเงี้ยนะครับ Innova ก็ตอบโจทย์ เพราะราคาอยู่แค่ หกแสน ต้น เออ แปด อ่า แปดแสน ต้น เอ้ย หกแสน ต้นนะถูกแล้วนะครับ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ด้านหลังเนี่ยสไตล์เบาะพับเนี่ยเหมือน Fortuner เลยนะครับ แบบนี้เลยนะ มีสองคันนะครับ สีขาว สีขาวกับสีดำคันนี้นะครับ Innova Crysta ติดต่อสอบถามพูดคุยกันเข้ามานะครับ ถ้าใครที่สนใจนะ หรือจะเป็นหน้าแชมป์เราก็มีนะ แต่คันนี้ติดจองไปแล้วนะ แต่เหมือนรู้สึกว่าจะหลุดจองนะครับ นะ อันนี้ อันนี้ให้ดูก่อนนะ คันนี้เพิ่ง เพิ่งติดจอง แต่ถ้าหลุดจองเดี๋ยวผมแจ้งไปถ้าลูกค้าต้องการนะ โทรมาคุยกันได้เลย คันนี้ปีหนึ่งสี่นะครับ หน้าแชมป์เครื่อง สามพัน วี กับสองนะ หกห้าเก้า นะครับ อ่า มา มาดูอีกหนึ่งคันนะครับ ตัวโฉม All New ตรงนี้นะครับ สีดำนะครับ คันนี้สีดำ ราคาหน้าป้าย เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ไมล์แสนโลนะ สองจุดสี่ อ่า สองจุดแปด วี ปีหนึ่งเก้า เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท นี่เลยนะครับ ภายในสวยจริงๆนะครับ เป็นตัวรุ่นขับสี่อีกหนึ่งคันนะครับ เลขไมล์แสนโลนะ ไมล์แสนโล ได้รถสภาพสวยๆแบบนี้ไปใช้เลยนะ ใครที่หารถครอบครัวสภาพแบบน้องๆป้ายแดงนะครับ มา มาหาผมนะฮะ โอ๊ตรถมือสองบายเพชรยนต์นะครับ รับรองรถทุกคันนี่เกรดดีแน่นอนนะ เพราะว่าที่ร้านเราคัดเกรดนะครับ ที่ร้านผมนี่คัดเกรดนะสำหรับรถครอบครัวนะครับ นี่เลยนะ แล้วก็อย่าง Isuzu Mu Mu X เราก็มีนะครับ คันนี้ทะเบียน เจ็ดเจ็ดเก้าสี่ นะครับ สีดำ คันนี้รถใหม่มาก นะคันนี้จะเป็นตัวรุ่น หนึ่งพันเก้าร้อย Iconic นะครับ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ปี สิบแปด เป็นตัว The Iconic นะครับ คันนี้จะผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสามพัน ครับพี่นะครับ นะลูกค้านะครับ หมื่นสามพัน นะผ่อน หมื่นสามพัน เผลอๆไม่ถึง หมื่นสามพัน ด้วย รุ่น Iconic นะครับ ได้จอ Air Auto เกียร์ Auto นะ ภายในเป็นโทนดำนะ เบาะโทนดำ เบาะสีดำ เบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ อันนี้ นะ แล้วก็ที่นั่งแถวสองสำหรับ Mu X นะครับ นี่ จะมีจอกลาง นะ อันนี้รู้สึกเหมือนว่าเขาจะพับเบาะไว้ให้นะ มีลูกค้ามาดู นะครับ นะ สีดำนะ สีดำใครหา Mu X สีดำราคาแบบไม่แรงนะ เจ็ดแสน ต้นๆนี่คันนี้เลย นะครับ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับ หนึ่งจุดเก้า The Iconic ขับสองนะ แล้วก็คันนี้นะครับ นี่คันนี้อีกหนึ่งคันสีบรอนซ์ทะเบียน เจ็ดเจ็ดหนึ่งเก้า Fortuner คันนี้ สองจุดสี่ ปี สิบแปด ราคาดีด้วยคันนี้นะครับ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะ มีส่วนลดจากหน้าป้าย สองหมื่น นะครับ ลดจากหน้าป้าย สองหมื่น ไปเลยนะสำหรับคันนี้จำทะเบียนไว้นะครับ คันนี้ทะเบียน เจ็ดเจ็ดหนึ่งเก้า รถสวยมากคันนี้ ไม่แสนโล แสนกลมๆเลย เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่นะ ไม่แสนโล ก็จะได้เป็นเบาะสีน้ำตาล ปรับไฟฟ้านะ ตัวรุ่นปีหนึ่ง หนึ่งเจ็ดปลายปีขึ้นมา หนึ่งแปด นะครับ จะเป็นดิสเบรกสี่ล้อแล้วนะครับสำหรับลูกค้าที่มองหาปี สิบห้า ปลายปี หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด ต้นปีอะไรพวกนี้นะครับ มันจะได้เป็นดิสหน้าดั้มหลัง ถ้าไม่ใช่ตัวท็อปนะ แต่พอเป็นแต่พอเป็นตัว change อีกทีหนึ่งจะได้เป็นดิสสี่ก็จะคุ้มตรงนี้แหละ นะครับ อ่ะทีนี้มาดูหน้าแชมป์นี่คันนี้ใครหาเบนซินเอาไปวิ่งงาน ตอนนี้ลูกค้าหาเยอะมากนะครับ เบนซินวิ่งงาน เป็น Fortuner คันนี้เลย สองจุดเจ็ด วี ราคาราคาดีนะครับ สภาพสวย คันนี้ราคา สี่แปดเก้า นะครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ลด สี่หมื่น จากหน้าป้ายเดิม ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เป็นรถปี สิบสาม เกียร์ออโต้นะครับ มาพร้อมชุดแต่ง ที อาร์ ดี เบาะสีเบจนะครับ เกียร์ออโต้ คันนี้ นะ ใครที่ชื่นชอบ รถเจ็ดที่นั่งเบนซินนะครับ รถเจ็ดที่นั่งเบนซิน มาดูได้เลย มีอยู่คันเดียว แล้วก็จอดตรงนี้ก็จะเป็นตัว Mu X The Onyx นะครับ มี Mu X The Onyx คันนี้ทะเบียน สามสี่สี่เก้า The Onyx สีขาวมุกนะครับ สวยมาก รถมือเดียวเหมือนกันนะครับ คันนี้ราคา เจ็ดแปดเก้า เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะ คันนี้นะ คันนี้ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ค่างวดนะครับ ถ้าตีกลมๆ เจ็ดแสนแปดหมื่น อ่ะ เจ็ดแสนเก้าหมื่น ค่างวดจะอยู่ประมาณสัก หมื่นสามพันห้าร้อย เริ่มต้น หมื่นสามพันห้าร้อย หมื่นสี่พัน นะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะ ค่างวดที่ผมแจ้งไปนี่คือเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ ลูกค้า มันจะอยู่เรทประมาณนี้นะ อยากให้ติดต่อมาพูดคุยกันนะครับ ตัวเรทที่แจ้งไปไม่ใช่ตัวเรทที่สิ้นสุดหรือสุดท้ายนะ แต่อย่างน้อยมันใกล้เคียงกับเรทจริงนะครับ เพราะว่ามันมีรายละเอียดอื่นๆอีกนะครับ อ่า หรือคันนี้เหลือคันสุดท้าย Pajero สองจุดสี่ จี ที Premium นะครับ คันนี้เป็นตัวรุ่นขับสี่ปี สิบแปด ราคา แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท สีเทาคันนี้สวยเลย เหลือคันเดียว รถไม่มีชน เซ็นเซอร์หน้าหลัง สิบสอง จุดนะครับ ล้อแม็กขอบ ยี่สิบ เกียร์อัตโนมัตินะครับ ภายในจัดเต็ม เรื่องความปลอดภัยเรื่องออปชั่นฟังก์ชันนะครับพวงมาลัย multifunction จอทัชสกรีน แอร์ออโต้ เกียร์ออโต้นะครับ จัดครบเลย มีจอกลางด้วยนะสำหรับคันนี้นะครับ มีจอกลาง นี่จอกลาง ใส่ซีดีได้ ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ โทนสีดำนะอ่าใครที่หาอยู่ก็เบอร์ด้านล่างโทรหาผมได้เลยนะ นึกถึงรถเจ็ดที่นั่งรถ พี พี วี มือสองเกรด A นึกถึงโอ๊ตรถมือสองนะครับอ่านะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามา เดี๋ยวผมจะพาไปดู มีอีก มีจอดอีก เดี๋ยวผมพาไปลงสามนะครับ เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวผมรีบพาไปเลย เดี๋ยวไปเจอกันที่ลงสามครับ มาดูรถกันต่อนะครับ อันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะ เผื่อลูกค้าท่านไหนที่หาอยู่นะ อย่างเซียนต้านะครับ คันนี้เป็น Toyota Sienta เป็นตัวรุ่น หนึ่งจุดห้า วี นะครับ ปี สิบแปด ไมล์เจ็ดหมื่น ไมล์แค่ เจ็ดหมื่น นะครับสำหรับตัวรุ่นนี้ราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คืออันนี้มันจะเป็นรถรถอ่ามินิแวนนะครับ จะเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับ คันนี้รถเพิ่งเข้ามากำลังอยู่ในช่วงปรับสภาพนะและราคาไม่ถึง ห้าแสน นะครับ อย่างคันนี้ก็ราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท จะผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน ประมาณ แปดพัน กลางถึง เก้าพัน นะครับ คันนี้เป็นตัวรุ่น V คือเป็นตัวท็อปนะ หนึ่งจุดห้า V ประตูสไลด์คู่นะครับ นี่จำทะเบียนไว้เลย ทะเบียน ห้าสามเก้าห้า นะครับ อ่า อันนี้ตอนนี้เราอยู่ที่โรงสามนะ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูไปอีก มีรถอีกนะ ตอนนี้มีรถ มีรถอยู่ เอ่อ มีมิว มีมิวเซเว่นก็ยังอยู่นะครับ แล้วก็ตัว Isuzu Mu X แล้วก็อีกหลายคันเลย เดี๋ยวพาเดินดูนะครับ อย่างคันนี้นะครับ ใครที่หารถระดับตำนาน Isuzu Mu เซเว่น นะครับ คันนี้สวยนะ ยังไม่มีเจ้าของนะครับ คันนี้ราคาลดลงมาเหลือ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะ เป็นตัว สามจุดศูนย์ Choice มาพร้อมล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นะครับ คันนี้ได้ภายในดำนะ สีขาวมุก รถสวยๆเลย คือไม่มีชนหนักนะ เราปรับสภาพทุกอย่างให้แล้วเรียบร้อยเลย ทะเบียน หนึ่งเก้าหนึ่งห้า นะครับ กทม นะสำหรับคันนี้ รถยังไม่ติดจอง ส่วนคันข้างๆกันนะ Mu X Isuzu Mu X นะครับ คันนี้เป็นสีขาวนะครับ คันนี้จะเป็นตัวรุ่นเอ่อ The Onyx นะครับ ปี ยี่สิบ ไมล์แสนหนึ่ง ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะโฉม The Onyx นะครับสำหรับคันนี้ ป้ายทะเบียน สามหนึ่งเจ็ดเจ็ด นะครับ จะได้ล้อแม็กสิบ อ่าล้อแม็ก two-tone นะ คันนี้ได้แม็ก two-tone มาพร้อมยาง บี เอฟ Goodrich นะครับ ได้ดิสเบรกสี่ล้อมาด้วยนะสำหรับคันนี้ สภาพสวยๆนะ คือรถที่ร้านเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีเยอะมาก จอดด้านหน้า โซนด้านหน้าไม่พอนะครับ ต้องเอาเข้ามาจอดเก็บด้านใน นี่หรือคันนี้อีกหนึ่งคันเซียนต้าทะเบียน หกแปดแปดห้า คันนี้สีขาว เมื่อกี้สีดำคันนี้สีขาว คันนี้เป็นตัว V หนึ่งจุดห้า V ราคาสูงกว่ากัน หมื่น ไมล์แสนสามปี สิบแปด นะครับ ภายในเบาะดำแดง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้จะผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน ปลายๆนะ ทั้งสองคันจะอยู่ประมาณ rate ประมาณ แปดพัน กว่าๆ เก้าพัน นะ ถ้าสนใจรถมินิแวนก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะ เพราะว่าที่ร้านผมเนี่ยรถเยอะจริงๆนะครับ อ่า ซี อาร์ วี ตัว Gen ห้า นะครับ มีจอดตรงนี้อยู่หนึ่งคันเป็นสีขาวนะครับ ทะเบียนคันนี้ สี่หนึ่งสองเจ็ด นะครับ สี่หนึ่งสองเจ็ด ตัวรุ่นนี้ได้ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี มาเลยนะครับ Mac Two Tone ปัดเงา นะ แล้วก็คันนี้จะเป็นรถปี สิบแปด นะครับ สองจุดสี่ อี ไมล์ เก้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับสำหรับคันนี้นะ Honda ซี อาร์ วี ซี อาร์ วี เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท จะผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสามพัน ปลายๆ หมื่นสี่พัน นะคันนี้ นอกจากคันนี้จะมีคันสีเทาดำด้วยนะ แต่รถรถปรับสภาพอยู่นะครับ คันนั้นก็สวยนะครับ คันนั้น เจ็ดสี่เก้า นะ รถมือเดียวเหมือนกัน ผมรีวิวไว้ในช่องด้วยนะ รีวิวลงไปแล้วไปหาชมกันได้นะครับ ก็วันนี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรีวิวอัปเดตสต็อกรถ พี พี วี รถ เอส ยู วี นะครับ ส่วนคลิปหน้านะครับผมจะมารีวิวรถอะไรนั้นห้ามพลาดนะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วย เบอร์ติดต่อด้านล่าง ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะครับ นึกถึงรถมือสอง เกรด A คัดเกรด นึกถึงโอ๊ตรถมือสอง บายเพชรยนต์ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ